วิธีการเป่า เพลง Jingle Bell นะครับเพื่อที่จะใช้ในเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เริ่มต้นท่อนแรกนะครับ ซอนมีเลโดซอนนะครับ เราสามารถดูโน้ตตามได้ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ ซอนมีเลโดซอนนะครับเอาช้าๆนะครับซอน มี เล โด ซอน นะครับดูโน้ตตามเลยนะครับ ซอน มี เล โด ลา ต่อไปครับลา ฟา มี เล ที ต่อไปครับ ซอน ซอนฟา เล มี ครับ ท่อนต่อไปนะครับ ซอน มี เล โด ซอน ซอน มี เล โด ลา ลาฟา มี เล ซอน ซอน ลา ซอน ฟา เล โด ซอน นะครับต่อไปก็จะเป็นท่อนที่2มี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 ซอนโดเรมีนะครับเอาช้าๆนะครับ มี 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 มีซอนโดเลมี ต่อไปครับฟาฟาฟา ฟามีมี มีเล เล มีเล ซอน เที่ยวหนึ่งครับท่อนต่อไป มีมีมี มี มีมี มีซอนโดเลมี ฟาฟาฟา ฟามีมี ซอนซอนฟาเลโด นะครับอันนี้หมดทั้งหมดเที่ยวหนึ่งเลยครับ1เที่ยวต่อไปเราจะเป่าซ้ำอีก1เที่ยวนะครับแล้ว จบลงด้วย อีก1บรรทัดนะครับ คือท่อนสุดท้ายนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ฟาฟาฟา ฟามีมี ซอน ซอนฟาเล โด เที่ยวนึงครับ ฟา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 มีมีซอนซอนฟา เล โด นะครับเราสามารถเป่าได้ตามโน้ตที่อยู่หน้าจอนะครับ ขอขอบคุณครับ